โอ้โห สวยงามกันไหมครับนะ นี่คือเอื้องหมายนาดอกแดงนะ ที่เราไปเที่ยวไหนเราก็จะเห็นเขาปลูกไว้ โดยเฉพาะร้านกาแฟสวยๆนะ รู้หรือเปล่าว่า การขยายพันธุ์ของ เอื้องหมายนาเนี่ยง่ายๆทำยังไงนะเดี๋ยวน้าเล็กจะพาทำ สวัสดีครับวันนี้ว่างๆนะ น้าเล็กก็ จะพามาขยายพันธุ์ ต้นเอื้องหมายนานะเพราะว่า หลายคนอาจจะ ไม่รู้ว่าเขาขยายพันธุ์อย่างไรนะ เนี่ย การขยายพันธุ์ของเขาก็ มีทั้งการแยกเง่า นะแยก ตรงโคนต้นตรง หน่อนะแยกไปปลูกได้ หรือ น้าเล็กจะ เอาตัดเฉพาะลำต้นเอาไปชำนะไปชำในน้ำ เดี๋ยวไปดูว่าน้าเล็กจะเลือกยังไงนะไปดูกันฮะ นี่ฮะ น้าเล็กก็จะมาเลือกเอาต้นที่มัน ยังดอกอ่อนๆยังไม่แก่นะ เนี่ยดอกกำลังตุมๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาไป ชำไว้ใน น้ำนะ นี่ฮะก็ตัดประมาณสักกลางต้นฮะนะนี่ ประมาณนั้น นี่ ง่ายๆนะ ที่น้าเล็กตัดตรงนี้เพราะว่ามันอยู่ในร่มมันไม่สวยนะ นี่ฮะตัดก็ได้มาแล้วนี่ฮะต้นประมาณนี้ นี่เดี๋ยวเราไปชำในน้ำกัน นี่ฮะน้าเล็กก็เตรียมน้ำไว้แล้วนะก็เอาน้ำประปาเราธรรมดานี่แหละนะ เดี๋ยวเราก็จะ ใส่นี้ลงไปนะแต่ว่าเราก็ต้องตัดใบออกสักหน่อยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวใบเขาจะไปเน่าอยู่ในน้ำ นี่ฮะน้าเล็กก็จัดการใส่เรียบร้อยนะ เนี่ยแช่ลงไปในน้ำ ที่ไม่ให้มันลึกถึง ก้นขวดนะ เพราะว่า เราเผื่อว่ารากเขาจะงอกออกแล้วจะได้ไม่ ไป สะดุดอะไรนะเนี่ยก็ใส่แบบนี้ หรือเรานึกถึง การแช่น้ำในแจกันนะเนี่ย เอาไปแช่น้ำในแจกันก็ สามารถที่จะทำได้นะอยู่ได้หลายวัน แล้วเขาก็จะออกราก นะพอรากเขาเริ่มเหลืองเราก็สามารถที่จะเอาไป ปลูกลงดินได้นะนี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะลองไปทำดูนะครับนะ